อันนี้ก็เป็นกล่องกระดาษนะครับ พัฒนาเป็น สินค้าพัฒนาเป็นงานให้กับอุ้ยแม่อุ้ยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นงานกระดาษกองกระดาษเปล่าๆปั๊บมาเป็นพื้นที่นั่ง นะครับ มีความหลากหลายเพื่อให้ผู้สูงอายุมีรายได้เกิดขึ้นกับ ในชุมชนสู่บ้านจิ๋ว นะครับ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการทำเป็นโมเดลบ้านจิ๋วนะครับเนาะ โดยใจประยุกต์การใจทฤษฎี Art Therapy นำมาใจให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้ทดลองทำนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานศิลปะที่ ป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้ทำมานะครับ อันนี้ก็พยายามที่จะให้เปิ่น ได้คิดนะครับเนาะประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน นำมาใช้นะครับ ออกแบบ ในงานอย่างต่างๆนะครับเนาะเพื่อเข้ากับ วิถีชีวิตสังคมของเปิ่นที่เป็น สังคมเกษตรบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับ